ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับสาเหตุที่ ทางกัมพูเชียนะครับได้มีการ ทำลายพุทธรูปนะครับในนครหลวงนะครับภายหลัง ที่ สมัยพระเจ้าแตงหวานนะครับ ยึดอำนาจจากพระเจ้าชัยวรมันที่เก้าได้สำเร็จนะครับ ก็เข้าไปครองนครหลวงนะครับก็คือ ฝ่ายกัมพูเชียก็เป็นมหายานนะครับอันนี้เป็นพระวาโลกิเตศวรนะครับเขาจะนับถือเทพเจ้าองค์นี้ เป็นหลักนะครับ ส่วนจะมีตำราเป็นแบบใดนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ไม่ใช่ตำราของ ไม่ใช่พระไตรปิฎกของฝ่ายเถรวาทสยามเทศนะครับคนละความเชื่อนะครับคนละ คนละพระพุทธเจ้ากันนะครับคนละคำสอนนะครับ แต่ที่นี้ว่า มองมองอีกแบบหนึ่งก็เป็นเป็นเครือญาติกันที่แบ่ง ที่แยกตัวออกเป็นกัมพูเชียนะครับหรือเราเรียกเขากัมพูเทศหรือกัมพูชานั่นแหละครับแต่เขาจะเรียกตัวเขาเองว่ากัมพูเชียในปัจจุบันนะครับ เขาออกเสียงเป็นกัมพูชาไม่ได้นะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับที่แยกตัวออกเป็น กัมพูเทศหรือกัมพูเชีย ส่วนนครหลวงมันอยู่ในนี้นะครับ เสียมราชพัตบองศรีโสพลอยู่ในเขต เป็นเขตเป็นอารยธรรมของสยามเทศ เถรวาทสยามเทศเป็นฝ่ายก่อสร้างนะครับเป็นฝ่าย ฝ่ายสร้างนครหลวงฝ่ายดูแลฝ่ายตั้งนั่นแหละครับอ่าได้มีชื่อเมืองเสียมราชอยู่ด้วยนะครับเสียมราชก็คือเมืองของฝ่ายเสียมรัฐนะครับ อ่า ที่มาตั้ง สำรองไว้ตรงตรงนครหลวงนะครับเวลาลงมาจาก จากทางโคกนะครับเขาเขาเรียกว่าสยามกุ๊กลงมาจากกุกุนี่เป็นภาษาเขมรนะครับสยามนี่มันเป็นภาษาอินเดีย สยามกุนะครับ อ่าสยามนี่ก็เป็นฝ่ายเถรวาทเขาเอามาจากภาษาบาลีนะครับเขาเลยเรียกสยามกุพวกพวกสยามโคกก็คือภาคอีสานทั้งหมดนั่นแหละครับอ่า เวลาลงมาตั้งนครหลวง ตรงนี้นะครับเพื่อจะดูแลบริเวณนี้นะครับอ่าเพื่อจะค้าขายแล้วก็นครหลวงมันก็อยู่ติดกับ ติดกับเขตกัมพูเชียหรือกัมพูเทศนะครับเพราะฉะนั้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง อ่าเวลาช่วยก็จะช่วยกัมพูเชียนะครับก็ช่วยปลดปล่อยไม่ให้กัมพูเชียอยู่ใต้อำนาจของชวา ตามจารึกสดกกธมนะครับสดกกธมสองนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าพระเจ้าชัยวรมัน ที่สองนะครับ ได้ ได้ช่วยปลดปล่อยนะครับช่วยปลดปล่อยกัมพูกัมพูเทศนะครับก็คือเนี่ยเขาเรียกกัมพูเทศหรือพระไทยกรอมนะครับ เอ่อก็คือว่าเป็นเป็นไทยกัมกัมวุที่เขา เป็นเอกเทศแต่เดิมนะครับแต่ว่าเขามาถูก ยึดเป็นทาสนะครับให้ตกเป็นทาสของชวานะครับ ตอนแรกเขาก็ถูกหลอกให้ให้ร่วมมือกันกับชวาขึ้นมารบกับฝ่ายสยามเทศจนชนะในสมัยพระเจ้าจิตเสนในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนั่นแหละครับก็เลยได้แยกกันเพราะเขาเป็นมหายานนะความเชื่อมันต่างกันเขาก็เลยแยกเป็น อ่าเป็นฝ่ายมหายานนะครับ <coughs> ตามตามหลักฐานนั่นแหละครับแต่ที่นี้ว่า อ่า เมื่อมีการตรวจพบในปัจจุบันว่ามีการ มีการทำลาย มีการทำลายเอ่อ ทำลายพระพุทธรูปนะครับ อ่า ลงไปฝังไว้ใต้ดิน มีทั้งพระพุทธรูปในนครวัดและนครธมนะครับส่วนใหญ่หลักๆเลยพระพุทธรูปนครธมจะถูกทำลายนะครับการสร้างปราสาทบายน ก็สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดซึ่งเป็นการ สร้างเพื่อให้เพื่อให้เป็นเกียรติแก่มหายานด้วยเพราะว่า มหาให้ฝ่ายให้เป็นเกียรติแก่ฝ่ายฝ่ายนี้นะครับฝ่ายกัมพูเชียโดยโดยให้ให้ช่างเขามาช่วยสร้างเทพเจ้าแบบนี้นะครับอ่าเป็นช่างของฝ่ายกัมพูเชียจะมีรูปทรงแบบนี้นะครับอ่า เพราะว่าฝ่ายสยามก็จะสร้างเป็นแบบสยามแบบเถรวาทสยามเทศจะมีปางต่างๆมีปาง โปรดองคุลิมานมีปาง นาคปกนะครับอ่ามีปางชนะมารมีปางอะไรมันเป็น ของ เถรวาทสยามเทศและที่ ปราสาทสองอย่างนี้ ไม่ได้สร้างตามคติแบบพราหมณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือว่า สร้างก็เอาเทพเจ้าพราหมณ์มาไว้ด้วยนะครับมาใส่ไว้ในนครวัดนะครับในนครวัดนครธมแต่ที่นี่ว่า มันจะมีการบูลลี่ขึ้นมาเมื่อเขามาสร้างร่วม เขาก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมานะครับอ่าก็จะมีหลักฐานจารึกบูลลี่นะครับจารึก <laughs> จารึก พูดในทางตำหนิติติงเทพเจ้าพราหมณ์นั่นแหละครับเพราะว่าเอามาไว้ทำไม เทพเจ้าพราหมณ์มาไว้ทำไมในปราสาทอะไรทำนองนั่นแหละครับแปลว่าแปลว่าไม่ ทางฝ่ายกัมพูชาเขาไม่ชอบแต่ทางสยามเขาชอบนะครับเพราะว่าเขาใส่เขาสร้างปราสาท ให้อัญเชิญเทพพยดาพระอินทร์พระพรหมพระวิษณุต่างๆมาเพื่อจะมาให้ปกปักรักษาประเทศสยาม เพราะว่าเทพเจ้าเหล่านั้นอยู่บนสวงสวรรค์นะครับบนสวงสวรรค์ก็ยังมีภัทรกัปในชั้นดุสิตนะครับภัทรกัปก็คือเป็นที่ ประดิษฐานพุทธเจ้าห้าองค์นั่นเองนะครับถึงได้มีการสร้างปราสาท ปรางห้ายอดขึ้นมาปรางสามยอดขึ้นมานะครับแต่ถ้าปรางสามยอดก็ หมายถึงฝ่ายเถรวาทที่เขา หมายถึง พระไตรปิฎกนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละครับก็ เรียกง่ายๆก็คือพระรัตนตรัยนะครับถ้าสร้างเป็นพระปรางสามยอดอย่างสามพระปรางสามยอดที่ ศรีศรี วัดศรีสวายนั่นแหละครับสุโขทัยนะครับนั่นหมายถึงพระพระรัตนตรัยแก้วสามประการนั่นแหละครับก็คือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับพระพุทธแล้วก็พระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นะแก้วสามอย่างนั่นนะพระรัตนตรัยนะครับ ที่ยกลงมาสัญลักษณ์พระรัตนตรัยอยู่บนสวงสวรรค์นะแล้วก็ยกมาไว้ใน พื้นพื้นโลกบนที่สุโขทัยนั่นแหละครับ อันนี้ก็ มหานาทีศรีธันดรนะครับล้อมรอบเนี่ยขุดเป็นมหานาทีศรีธันดรฝรั่งเขาไม่ทราบหรอกครับฝรั่งเขาจะอาจจะมองเป็น ขุดสระน้ำล้อมรอบไว้ใช้งานเพื่ออันนู้นอย่างเงี้ยนะครับเพื่อ เป็นการถ่วงดุลไม่ให้ล่มสลายอะไรประมาณนั้นไม่ให้ล่มสลายโดยง่ายอะไรประมาณนั่นแหละครับ ฝรั่งจะมองงี้แต่ว่าในหลักฐาน เจตนาของผู้สร้างก็เพื่อจะให้สมมุติเป็นมหานาทีศรีธันดรนะครับแต่นี่ทางเข้าเป็นทางทิศตะวันตกอันนี้นครวัดนะครับ ปราสาทนครวัดจะมีห้ายอดนะครับ ก็หมายถึงพุทธเจ้าห้าองค์นั่นแหละครับหมายถึงพุทธ พัทรกัปนะครับแต่ ในองค์ปราสาทจะใส่เทพยดาต่างๆเอาไว้นางฟ้าบนสวงสวรรค์นางอัปสร พระอินทร์พระพรหมนะครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมีรามเกียรติ์มีอะไรรามายณะต่างๆมันเกี่ยวพันกับว่า เทพเจ้าพราหมณ์ทั้งหลายนั้นเราจะอัญเชิญไว้ บูชา เทิดทูนนะครับแล้วก็คอยช่วยเหลือพระพุทธเจ้านะครับซึ่งเรามีพระไตรปิฎกนะครับเป็นตัวแทนพุทธเจ้าแต่เราใส่สัญลักษณ์ดอกบัว ไว้บนยอดปราสาทเป็นสัญลักษณ์บุญกุศลของพุทธเจ้าห้าองค์นะครับอ่า แล้วบนสุดวางอยู่บนดอกบัวบนบนสุดปลายสุดเลยก็เป็น พระโพธิญาณหรือว่าพระสยามภูญาณนะครับญาณที่ โพธิ สยามโพธิญาณนะครับก็คือว่า ญาณที่เกิด ใต้ต้นโพที่นั่งทำสมาธิใต้ต้นโพนั้นเป็นญาณที่เกิดโดยพระผู้เป็นเอง โดยธรรมชาติก็เลยว่าญาณที่เกิดโดย โดยสยามนั่นแหละก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อประเทศสยามนั่นแหละครับมันพันกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าสยามเป็นคนป่าคนเถื่อนเป็นโจรเป็นอะไรมาปล้นดินแดนของกัมพูชานั่นน่ะ ก็ไม่ใช่ละครับขอแก้ขอแก้ต่างว่าแบบนี้นะครับว่ามันไม่ใช่นะครับอ่าส่วนท่านจะไปแก้ตำราหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับบังคับท่านไม่ได้แต่ ที่ท่านพูดอย่างนั้นมันไม่ถูกนะครับเมื่อมันไม่ถูกมันก็ผิดสิครับ <laughs> ความจริงมันมีหนึ่งเดียวนะครับเอ่ออันนี้ทางเข้าทางทิศตะวันตกเพราะว่าเมืองสยามเทศเมืองสยามเขาอยู่เขาอยู่ทางทิศตะวันตกของปราสาทองค์นี้นะครับ เขาก็ต้องทางเข้าทางทิศตะวันตกนะครับถ้าเมืองเขาอยู่ทางทิศตะวันออกถ้าเขามาสร้างแบบนี้ทางเข้าก็จะทางเป็นทิศตะวันออกนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ปราสาทองค์นี้ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับทางทิศตะวันตกทางเข้า ก็คือทางเมืองฝ่ายสยามเขาอยู่บริเวณนี้เขาจะไปเดินทางไปนมัสการไปบูชาไปอะไรทั้งหลายทั้งหลายแหล่ไปสวดมนต์ฟังธรรม สร้างกุศลบริเวณนี้นะครับ เหมือนในจารึกบอกนั่นแหละครับมีการซื้อทาสปล่อยทาสไป เลี้ยงทำบุญเลี้ยงพระสาบานกันในในวัด ในในนครวัดนั้นนะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นของฝ่ายเถรวาทสยามเทศผู้มีพระไตรปิฎกนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่มหายานไม่มาแจมเลยตรงนี้นะครับเป็นไปได้ว่า มหายานเขาอาจจะตอนบูรณะเขาอาจจะเอามีเทพเจ้ามหายานมาปนบ้างนะครับแต่โดยหลักแล้วสร้างเจตนาหลักก็เป็น ภัทรกัปซึ่งไม่เกี่ยวกับมหายานนะครับแต่ก็พุทธเหมือนกันแหละครับ <laughs> พุทธเหมือนกันเพียงแต่ว่า เวลาเขาบูลลี่ขึ้นมานี่เนี่ยเนี่ยจารึกบูลลี่ สาเหตุที่ พระเจ้าชัยวันที่เจ็ด รู้ว่าจะรู้ว่าพระพุทธรูปองค์ประธานจะถูกทำลายนะครับในในนครในในปราสาทบายนนะครับเพราะว่ามาเห็นการบูลลี่ในจารึกนี้นะครับ อันนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อข้อมูลมาจาก คำแปลมาจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์กังวลต้องขอบพระคุณท่านนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์กังวลคัจฉิมานะครับเอื้อเฟื้อมาตลอดนะครับก็เลยอธิบายว่าท่านเขาแปลว่าอย่างนี้นะครับอันนี้ นะครับอันนี้อันนี้เป็น ภาษาลาตินภาษาภาษาไทยนะครับแปลแปลออกเนื้อความออกมาในจารึกนะครับ อ่า ก็ความหมายแปลเป็นไทยก็จะว่าเหตุไฉนพระพรหมพระวิษณุพระศิวะ ผู้ได้รับการไหว้จากชาวโลกทั้งสามจึงหลบเล่นหายไปจากดอกบัวมหาสมุทรภูเขา อ่าเป็นพระเจ้าทั้งสามองค์นั้นทอดพระเนตรพระองค์ทำงานสิ่งแรกคือการสร้างโลกและละ และคงจะละอายนะอ่าเป็นการต่อว่าเหมือนกันนะ <laughs> เพราะอ่าแต่ละองค์ มีหน้าที่เพียงประการอย่างเดียว นั้นแน่ๆนะครับเนี่ยเขาก็บูลลี่ไปลักษณะนี้แหละก็ว่าไม่ชอบนั่นแหละครับอ่าถ้าได้โอกาสก็คงจะทำลายนั่นแหละครับอันนี้แต่ว่าพระเจ้าชัยวรมันมันปลายยุคของพระองค์แล้วก็ ทรงรู้แล้วว่าพอสิ้นสมัยพระองค์จะต้องต้องคงจะถูกทำลายในสิ่งต่างๆอ่ะที่มันเกี่ยวกับ กับเทพเจ้าและอาจพระพุทธรูปที่มันเป็นองค์พระประธานใน ในปราสาทบายนองค์ใหญ่นั่นน่ะ มันเป็นแบบเถรวาทสยามเทศนะครับเป็นแบบ หมายถึงทรงรุ่นแรกทำสังคายนาครั้งแรกนะครับนาค นาคปกเจ็ดเศียรนั่นน่ะนะครับ ในที่สุดก็ถูกทำลายนะครับแต่ว่าเวลาถูกทำลายเวลาตรวจพบขึ้นมาในยุคปัจจุบัน ก็ฝ่ายครูบาอาจารย์ก็หลายๆท่านพยายามไปโยนบาปให้กับพระเจ้าชัยวรมันที่แปด <laughs> ตามจริงก็ไม่ใช่นะครับไม่ไม่ใช่เพราะว่า ราชวงศ์มหิธรจะไม่ทำลาย พระพระพุทธรูปและไม่ทำลาย เทพเจ้าเพราะว่า พวกเขาเป็นคนสร้างเองนะพวกเอ่อพวกสยามเขาเป็นคนสร้างเอง แล้วนครหลวงเป็นของสยามนะครับ สิ่งต่างๆรังสรรค์นั่นปราสาทต่างๆงามๆนั่นน่ะ อ่าเป็นฝีมือของ สยามเทศหรือไทยเรานะครับของไทยเราในปัจจุบันนี่แหละครับแต่เราไปหลงนะครับเราไปหลงเองนะไปเขียนประวัติศาสตร์ผิดพลาดนั้นต้องแก้ใหม่นะครับเห็นไหมเขาถึง อ่าไม่ชอบนะครับอ่าแต่เขาจะสรรเสริญแต่ แต่แบบนี้นะครับแต่แต่เทพเจ้าที่เขาสร้างได้นะครับอันนี้นี่นี่ช่างของ กัมพูชาเขาเป็นคนสร้างนะครับเพราะช่างฝ่ายสยามจะไม่ไม่สร้างเพราะไม่มีความรู้สร้างไปเดี๋ยวไม่ถูกใจนะครับเดี๋ยวไม่ได้ดังใจแล้วอย่างหนึ่ง เขาอ่า ฝ่ายเถรวาทสยามเขาจะสร้างแต่สิ่งที่เขานับถือ <laughs> เขานับถือเอ่อ เอ่อนั่นแหละครับแต่ว่าอ่าฝ่าย กัมพูเชียเขานับถืออย่างนี้อย่างเดียวแต่เขาไม่เอาเทพเจ้านั่นด้วยเขาก็เลย ใส่บูลลี่เข้าไปนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ อ่าพระเจ้าชัยวรมันทรงมอบให้ อ่าทรงมอบพระขันชัยศรีซึ่งเป็นเป็นดาบกายสิทธิ์นั่นแหละครับที่จะไป กู้บ้านใช้กู้บ้านกู้เมืองได้นะครับเพราะว่าเวลาเกิดภัย บ้านเมืองล่มจมหรือเกิดสงครามกันมาก็เอาพระแสงขันนั่นน่ะ เอาไปแสดงต่อเจ้าเมืองต่างๆขอกำลังพลขอเสบียงขออะไรได้หมดในนามในนามในนาม ในนามพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับก็เลยมอบให้พ่อขุนผาราชบุตรเขยนะครับอ่า อ่าถ้าเกิดเหตุอย่างเงี้ยถ้าเกิดเนี่ยเขาเข้ามายึดนครหลวงแล้วเป็นการคาดรู้ล่วงหน้าเลยนะครับแล้ว ก็ ให้ไป ไล่เขาออกจากอ่าจากสุโขทัยนะนะครับเนี่ยก็คือมันอย่างเงี้ย ก็คือตอนนั้นอ่ะพอรู้ว่าเขาบูลลี่ปุ๊บ อ่ารู้แล้วฝ่ายล่างเนี่ยจ้องแล้วจ้องที่มายึดอำนาจในนครหลวงแล้วนะอันนี้นครหลวงก็อยู่ตรงนี้มันไม่ใช่เขตเขาหรอกแต่ เขาไม่เคยได้เป็นใหญ่เป็นโตในนครหลวงนะครับอ่าเขาเขาได้แต่พระมเหสีเป็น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 มเหอ่าเป็นมหายานนะครับที่มาแต่ง กับพระเจ้าชัยเพราะว่าเห็นแก่ <coughs> เห็นแก่ว่าเขาช่วยปราบชวาตอนนั้นช่วยช่วยไล่ ช่วยขับไล่นะครับช่วยอ่า ช่วยต้านชวาไม่ให้เข้ามา มา มาอ่ามาบุกนครหลวงนะครับเพราะว่าก่อนที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดจะขึ้นครองราชย์นั้นน่ะ อ่าฝ่ายชวาเขายกทัพมายึดนครหลวงไว้ถึงสี่ปีนะครับถึงได้ขับไล่เขาออกนะครับถึงขับไล่สำเร็จนะครับอ่าการเอาชนะก็ถึงมีพระเจ้าชัยที่เจ็ดขึ้นมานะครับก็เลยพระองค์รู้ก็เลย อ่าสั่ง สั่งกองทัพของเนี่ยคือมันจะมีกองทัพของใครของมันอันนี้กองทัพของสยามเขาดูแลกันได้แต่กองทัพนี้ มันเป็นเอกเทศของกัมพูชาก็ให้เขามาดูแลใช้ดูแล ชายแดนฝั่งฝั่งตอนตกเนี่ยนะครับอ่าเพราะว่าประเทศมันดูแลร่วมมันดูแลร่วมนะครับดูแลแบบว่า ใช้งานเขาว่างั้นเองแหละให้เขาเป็นรัฐกันชนแล้วก็ เกรงว่าเขาจะมายึดนครหลวงเนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้แถวกัมพูชแถวละแวกแถวกัมพนมเปญมันอยู่ใกล้กัน อ่ากลัวจะช่วยกันไม่ทันนั่นแหละเขาเลยสั่งกองทัพให้พญาลำพงนะครับพญาลำพง อ่า ขึ้นไปอยู่สุโขทัยไปเฝ้าชายแดนนี่กันกันประเทศอื่นเข้ามาบุกนะนะเขตแดนของสยามนะครับอ่า อ่าตอนนั้นเนี่ย อ่าทางฝ่ายพม่าเขาก็ยังไม่มารวมกับมอญนะครับเขายังไม่มารวมนะครับแต่ว่าก็กันไว้ก่อนนะครับกก็รู้ว่า อ่าเป็นเขตแดนก็ให้เขาอยู่ อยู่สุโขทัยนะครับ เขาขึ้นมาอยู่สุโขทัยเนี่ยเดินทัพยกทัพมาไว้ตรงนี้แล้วสาเหตุ ที่ให้มาอยู่เฝ้าชายแดนเพราะว่า เจ้าเมืองที่เป็นดองกันนะสวรรคตก็คือพ่อขุนศรีนาวนำถมซึ่งเป็นดองกับพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะ สวรรคตแล้วมันไม่มีคนครองราชนะครับไม่มีคนครองสุโขทัยซึ่งเป็นนครนครใหญ่นครหลวงนะครับก็เลย เอา เอา พ่อขุนผาไว้พ่อขุนผาซึ่งเป็นโอรสของ ของเจ้าเมืองสุโขทัยตอนนั้นน่ะไม่ให้ขึ้นไปอยู่สุโขทัยตามตามกติกา <laughs> เพราะว่ากลัวจะไม่มีใครช่วยพ่อตา อ่าพอไปอยู่นู่นพอจะยกทัพมาช่วยทั้งฝ่ายนี้ก็เข้าไปยึด นครหลวงได้อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่า อ่าเพราะเขาก็เลยอย่างเงี้ยก็เลยให้ขึ้นไปอยู่นี่นะครับขอม ขอมสะบัดโขนลำพงก็ก็เลยมาอยู่นี่ขอมก็คือนี่แหละเมืองขอมตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เป็นเมืองสยามนะครับอ่าแล้วอย่างเวลา เวลาเดินสวนสนามในนครวัด ทางทัพของกัมพูชาจะไม่มายุ่งเกี่ยวมันคนละทัพเขาเป็นเอกเทศเขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวไอ้ของเรามันขึ้นต่อกันนะครับมันดูแลกันเมืองละโวก็ยกมานะเมืองพิมายก็ยกมาเดินสวนสนามตามหลักฐานใน นครวัดนั่นแหละครับหลักฐานการเดินสนามการเดินสวนสนามนะครับก็จะบอกตรงนี้เจ้าเมืองพิมายตรงนี้เจ้าเมืองละโวอย่างงู้นอย่างนี้นะครับนะอ่านั่นแหละครับในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองนะครับเขาก็กล่าวเนี่ยสยามเนี่ยทัพสยามนะพวกสยามโคกนะ เนี่ยสยามกุนะเขาก็จดเขาก็บันทึกเอาไว้นะครับ มันก็เป็นหลักฐานนะครับ สุดท้ายสยามก็มามีนครหลวงเป็นอยุธยานะครับในภายหลังนะครับ ตอนที่พอมาถึงสมัย <coughs> สิ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเมืองราชอยู่ตรงนี้เมืองละโวอยู่ตรงนี้เห็นไหมเมืองละโวก็มี พระราชโอรสของพระเจ้าชัยครองอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นละโวเขาไม่ได้ไปสู้กับไม่ไม่ไม่ได้ไปไล่ขอมแต่เขาจะ พอสิ้นสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็ ยก กำลังพลมาอยู่นครหลวงแทน นะครับไม่ไม่เอาละโวเพราะว่านครหลวงสำคัญกว่าแล้วเป็นพระราชโอรสนะครับ ก็เลยเกณฑ์คนกลับมาสาเหตุที่มาทำบุญพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสวรรคตแล้ว อ่ารู้เลยพระพ่อขุนผาถอนตัวมีปัญหากันกับทางนี้ใครจะอยู่ใครจะอย่างงู้นอย่างนี้อ่า ก็พ่อขุนผาก็ถอนคืนนะครับเนี่ยทำลูกศรแบบนี้ทางละโวก็ อ่าถอนออกจากเมืองละโวทำให้ประชากรมันเบาบางก็ไม่มีความสำคัญอะไรอ่ะ ถ้าละโว ไปยึดเขาก็ต้องเขียนเมืองละโวอ่ะพ่อขุนผาเป็นชาวเมืองละโวพาทัพต่างๆไปยึดเอา อ่าสุโขทัยแต่เขาบอกว่าเมืองราชนะครับอ่าละโวเขารู้จักนะครับเมืองราชก็คือเมืองโคราชเขาก็รู้จักเพียงแต่ว่า เวลาเขียนน่ะเวลาเขียนเป็นอักษรพระคุณรามน่ะ เขาเขียนว่าเมืองราชดอเด็ก <laughs> เขาไม่ใส่ชอช้างถ้าเมืองราชเมืองก็คือนครนะครับ ราชก็คือ อ่าราชานะครับชอช้างนะครับเนี่ยเขาใส่เมืองราชแล้วใส่แล้วใส่เลยอ้าวพวกเมืองราชก็คือเมืองเสมานะครับเมืองราชเสมาหรือว่า อ่านครราชนครราชหรือโคราชนั่นเองนะครับเพราะมันมันกร่อนได้นะครับตอนแรกนครราชนครราชมันไม่ใช่ภาษาตัวเอง แต่ภาษาตัวเองก็คือ เมืองราชก็แล้วกันก็เลยเมืองนี้เป็นภาษาอีสานนะครับราชก็เป็นภาษาอีสานนะครับเพียงแต่ว่า เขาอาจจะให้หมายถึงราชาก็ได้แต่เขาไม่ใส่ดอเด็กอย่างนี้นะครับมันก็เลยก็เลยเทราช <laughs> แต่สืบแล้วมันเป็นเมืองราชเสมามันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วอ่าเป็นนครหลวงเดิมแล้วเขามาตั้งเมืองเสียมราชตรงนี้ เมืองเสียมราชกับเมืองราชมันเป็นเขตเดียวกันนะครับเป็นเขตขึ้นเขตขึ้นขึ้นลงลงนะครับอ่า ขึ้นขึ้นลงลงไปมาหาสู่ขึ้นลงลงเพราะว่านครหลวงมันเป็น ของสยามแต่ว่ามันต้องมาช่วยดูแลทางนี้ทางนี้เขาเป็นพลเมืองเขามีน้อยกว่า เวลาเขาเดือดร้อนเวลา ฝ่ายจามฝ่ายชวาเขารวมกันเข้ามาบุก มาเอามาเอาให้เป็นเมืองทาสเหมือนเดิมก็จะไม่ได้มาขอนครหลวงมาขอ ฝ่ายสยามนะครับเหมือนเหมือนในสมัย พระเจ้าชัยเจ็ดนั่นแหละครับแต่เออสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองนั่นแหละครับเขามาขอทางนี้ให้ช่วยก็ต้องช่วย ช่วยให้เขาเป็นไทยนั่นนะครับจากจากความเป็นทาสชวาให้กลายเป็นไทยกอมนะครับเป็นไทยกัมพูชานะครับ หรือไทยขอมนะครับแต่ว่าเราไม่เวลาเขียนเราจะไม่ใส่ยอยักษ์นะครับเพราะมันจะเข้าใจผิด <laughs> อ่า เห็นไหมครับเนี่ยแล้วไปเตรียมทัพอยู่ถึงพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่นะครับประวัติศาสตร์ต้องเขียนใหม่นะครับ อ่าเตรียมทัพสามปีนะครับเตรียมทัพกับพ่อคุณบางพ่อคุณบางก็อยู่เมืองอ่าเมืองยางนะครับ อำเภอเมืองยางก็อยู่พิมายนะครับตั้งฐานทัพอยู่ห่างกันตรงนั้นแหละพอไปก็เกณฑ์พากันขึ้นไปแล้วก็ไปเกณฑ์เอาดาบกายสิทธิ์ไปอ้างอิงเกณฑ์แถว แถวเพชรบูรณ์แถวอ่า เขาเรียก